สวัสดีครับผมนายธนากรสนุกวันนี้จะมาฉีดยาใต้ผิวหนังนะครับหรือว่าฉีดอินซูลินให้กับผู้ป่วยนะครับ
แม่อัดคลิปอยู่
เนื่องจากผู้ป่วยนะครับมีน้ำตาลถึง 300 เลยนะครับระดับน้ำตาลปกตินะครับจะอยู่ที่ 80 ถึง 200 นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเช็คที่ใบมานะครับ ว่ายาที่เราจะนำมาฉีดผู้ป่วยนะครับ ตรงกับที่แพทย์สั่งหรือเปล่านะครับยาอินซูลินนะครับฉีด 10 unit นะครับผม เราก็จะมาดูยานะครับยาอินซูลินฉีด 10 unit โอเคครับ เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็จะเข็นมาที่ เตียงคนไข้นะครับ แล้วก็จะสอบถามชื่อคนไข้ครับ ในกรณีที่คนไข้พูดไม่ได้ก็จะดูที่ป้ายข้อมือ หัวเตียงหรือว่าในชาร์ตคนไข้ครับ คนไข้ครับ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ ครับ คุณหันษานิรันดรนะครับ
คุณสม
คุณหันษานิรันดรครับ เดี๋ยววันนี้พยาบาลจะมาฉีดอินซูลินให้นะ เนื่องจากคุณหันษาเนี่ยมีน้ำตาลถึง 300 สูงมากเลยนะครับผม ครับ อันดับแรกเราก็ต้องล้างมือให้เรียบร้อยนะครับ พอล้างมือเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเราก็จะแทนด้วยแอลกอฮอล์เจลแทนด้วยแอลกอฮอล์บอลนะครับ แล้วก็วัดตำแหน่งที่เราจะแทงเข็มด้วย วัด 3 นิ้วนะครับ จาก acromion process นะครับผมแทนด้วยแอลกอฮอล์บอล คุณหันษาครับ เจ็บนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะนำเข็มนะครับแทง ทิ่มอยู่ในลักษณะ 45 องศานะครับ โดยเราจะดึงชั้นผิวหนัง ออกมานะครับ เพื่อให้แยกกับชั้นกล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็ทิ่มในระดับ 45 องศา เสร็จแล้วนะครับคุณหันษา ถ้ามีอาการบวมแดงปวด หน้ามืดตามัว หรือว่าแสบๆ ให้แจ้งแพทย์ทันทีเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ปรับท่านอนให้คุณหันษานะครับ อยู่ในท่าที่สุขสบายและหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาเช็คในใบมานะครับ เขียนชื่อว่าใครเป็นผู้ให้นะครับ แล้วก็ลงวันที่ให้เรียบร้อยครับและนี่คือการฉีดยาเข้ากล้าม ใต้ผิวหนังนะครับ หรือว่าฉีดอินซูลินครับ ขอบคุณครับ